ขอบคุณค่ะ รายการนี้ นะคะ พี่เพชรนะ พี่เพชรอยู่ไหม นะคะ หนูก็อยากจะจบแบบแพงๆกับเขาอยู่แหละ มันคนไลฟ์เอาจริงๆนะ มันไม่มีใครอยากได้แบบถูกๆหรอก เนี่ยคนไลฟ์มันก็อยากได้แพงๆเนี่ย อ่ะลุยกันตุยไปกันต่อค่ะ รายการนี้โค้ดละอันนี้หนูไม่ได้ว่านะหนูไม่ได้จะดราม่าหรืออะไรแต่แบบ นะคะโค้ดละ number 3301ค่ะ รายการนี้นะคะ ให้มาโคลัมเบีย ได้รายการนี้เป็นหลังชนวนด้วยเนื้อทอดอโบราณหลังชนวนมวลสาร320ค่ะนำที่320ค่ะ รายการนี้ เฮ้ย หนูก็อยากท่วมกับเขาอยู่หรอกค่ะพี่ <laughs> มันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นน่ะ นะคะอ่ะรายการนี้350มาแล้วทุกคนช่วยหนูใส่พาราหน่อยเร็ว รายการนี้นะคะทอดอโบราณหลังชนวนมวลสารโค้ด run number 3301นำที่350บอเท่านั้นค่ะ รายการนี้นะคะ ไปกันตุยลุยกันต่อนำที่360ค่ะ รายการนี้นับ3นับ2นับ1ค่ะ นับ3นับ2นับ1รายการนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่หนูก็ต้องขออภัยพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่บางทีบางรอบหนูอาจจะทำอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้แบบตามหลักสากลหรืออะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าหนูก็เอาจริงๆหนูก็ไม่ได้เก่งนะคะ ในการไลฟ์สดหรืออะไรนะคะ พี่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูก็ต้องขออภัยพี่ทุกท่านไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่แบบทำอะไรไม่ถูกใจใครนะคะ แต่หนูก็พยายามที่จะ มาเป็นประสบการณ์แล้วก็ปรับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ รายการนี้นะคะ360ค่ะทอดอโบราณรายการนี้หลังชนวนมวลสารนำที่360นับขิงนะคะ รายการนี้นับขิงค่ะโค้งสุดท้ายค่ะพี่รายการนี้ขิงโค้งสุดท้ายนะไปค่ะรายการนี้ รายการนี้นะคะ360บอดีเลย543210จบการประมงค่ะรายการนี้ สัญญาณใจขึ้นที่ใครยินดีด้วยนะคะทอดอโบราณหลังชนวนมวลสารจบการประมงครับ ไปแล้วพารานี้ เรียบร้อยร้อยเรียบนะคะรายการนี้ ฟึบ โอ้โห360ค่ะ รายการนี้54 3 2 1 capture นะคะ เอาจริงๆพระมันแพงมาตั้งแต่วันเปิดจองแล้วค่ะพี่รุ่นเนี้ยมันเกินราคาจองมาตั้งแต่วันเปิดจองแล้ว นะคะถามว่าพี่ๆลูกค้าจะรู้ไหมล่ะว่ามันแพงมาแล้วพี่ๆเป็นลูกค้าพี่ก็อยากได้ของถูกถ้าเมย์ เป็นลูกค้าหนูก็อยากได้ของถูกเหมือนกันถูกไหม นะคะเขาไม่มารู้ด้วยหรอกว่ารุ่นนี้มันแพงมาตั้งแต่เปิดจองแล้วแต่ทางนี้ทางนั้นก็พยายามประคับประคองให้มันไปแบบ ด้วยกันได้ทั้งระบบอะไรประมาณนี้นะถ้าเราเล่นถูกเกินมันก็จะถูกไปทั้งระบบเลยนะ นะคะอ่ะรายการนี้ พี่ชัยค่ะพี่ชัย360 capture นะคะ โอเคนะเมย์ไปต่อนะคะ3